ไอ้เหี้ยพีเตอร์แม่งดึงพีเตอร์แม่งดึงกางเกงในไปกีตาร์ไอ้
What the fuck เฮ้ยหลง
Drone has located a bomb. Insertion in ten seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ใครบอม
โหเลยมายิงเลย
พี่พี่
โหดจังวะ
ใครพี่เลย
เอ้ย เอาไอ้เหี้ยกูเอาลูกไปเลย เห็นแส
อยู่กัน
กูให้นัดนี้เลย
เฮ้ยพี่มีเงียบกัน ข้างล่างมีเงียบกัน
ฮะนี่เหรอ
มีมีมี แต่สแกนไม่ได้ระวังนะ
วาย เริ่มมาพีคยิงเลยไอ้เหี้ยเอาเพื่อนไปแดกอะไร
เอ้ย ระวังนะพี่เดี๋ยวงานไม่เจอ กล้อง ไม่เจอเงียบงานเลยวะขอขึ้นไปแล้วกัน ตามไปเลยครับ
มายังมาเร็ว
เฮ้ยข้างล่างกันละ มาละ
มันมามันมา
โอ๊ย เฮ้ยขึ้นลง
รอรอรอ
อย่ายิง
วินลงไป เข้าไปเข้าไปวินเข้าไป
ลาก่อนพี่
วินไม่มาตรงนี้วะ
ผมขอโทษ เฮ้ยเฮีย โอเคเพื่อนยิงละ
บ้าว
ไปโดนยิง ไม่อยู่แถวนั้นนะมันจะอยู่อีกที่นึง
ไอ้ก่อสร้าง
โอเค
อืม
อยู่ในไซส์นะเห็นอยู่ในไซส์สองคน
Drop the defuser.
โอ้ ปืนน่าจะ โดนมือ
fifteen seconds. One op four remaining.
สวย พี่เข้าไปเลยพี่
Ten seconds
มันอยู่ทาง
สิบวิ
remaining.
ซ้ายพี่
The defuser is now secured.
<laughs> ทางซ้ายว่ะ น่าจะรอนะอุ้ยยัด
เหี้ยอะไรฮะฮะ
แม่ง
ฮะ
เลยมาดู
มึงมองออกมาไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าไม่เลย
ดูมันมอง
ไม่เลยมามันชนะเดี๋ยวนี่ เบนเมนอ่ะ เอ้ยจริงเปล่าเอ้ยจริงว่ะ
Ten seconds before insertion.
ผมมีบอมอย่าทำให้ผมตาย
ถ้าวินตายวินจะอัลเลาะห์อับะ
ไอ้ใคร
ไปพี่เล่นเช็คมุม
You must recover the defuser. The defuser is now secured.
ไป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 
เขามันมีไอ้รูอะไรไหม
ไปได้จับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
น่าจะมีนะลองลองไปเล่นดูแต่ลองเงียบงานดู ใช่ลอง
วินเกิดมาก่อน อ๋อวิน เอ้า
อะไร
เดี๋ยววินถอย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 
พี่
มีเงียบงานมา
มีมี เร็ววิ่งด่วนเลยพี่วิ่งด่วนเลย
ไอ้บอกไปไม่ได้มันทางขุดกูอยู่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันอยู่กับเรา
Drop.
ไอ้เหี้ย จุดเจโก้ไอ้เหี้ย
พี่ทำไมไม่ถือปืนพกวิ่งวะ
โอเคตายคู่
เดี๋ยวโดนกูเล่นบ้างไอ้สัตว์ตาหน้า เผื่อไปไปดูสายให้ เออ
The defuser is recovered. Op four last stop standing.
สวย
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยโคตรเกลือ
Friendly.
โอ้ชำนาญโลกัปตันอเมริกา
โฮมแลนเดอร์
ก็เหี้ยแล้ว คนเล่นเธอไม่ได้ใช้โล่ดิโอเคน่าจะชั้นล่าง
เฮ้ยต้องมัน อืมชั้นล่างชั้นล่างไม่ใช่ไม่ใช่ล่างสุดอ่ะไม่ใช่
มีแกเดินมาว้ายมันยิงทิ้งไปแล้ว
โอ้ยใครทุบ วินที่ทุบป่ะ
ไม่ข้างบนวะ พี่รอพี่โดนกูเกือบตาย
มา ตรงนี้ไปได้
The defuser is no longer in your possession.
ชั้นสองเลย
อืมชั้นสอง
ขึ้นรถ มาดีทายนั้นก็
สวยตรงนี้วินระวัง ข้างหน้า
โอเค
The defuser is now secured. Defuser is online and active.
วินพร้อมจะ
มีด้านนี้เดินมา
ไปตรงไหน
ยังอยู่ อืมเอาเพื่อนแม่งพังซีโฟกันเองไอ้เหี้ยว้ายโอ้ย
Op four eliminated.
เดี๋ยวรอแล้วแล้วมันยิงกันเอง Warren Ford
Compromise. Plan accordingly. Ten seconds remaining.
ใครเซตซีโฟไม่รู้
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทางพี่ปอมก็มาทางไหนพี่พี่ เดี๋ยวให้พี่ปอมยิงเหรอ
ตายหาเรียบร้อยแล้ว
ว้ายไอ้เหี้ยไม่รู้ตรงนี้ไปบอกกัน ยิงขา
พี่ก็จะโหดไปไหน อุ้ย อื้อหือ
เข้ามาแล้วเหรอเข้าซ้ายเหรอ
ไม่นะยิงทางกระจกยิงทางกระจก
หน้าต่างยัง หน้าต่างทางซ้ายหน้าต่างทางซ้ายหน้าต่างทางซ้าย
วาย
ดักรอเลย อยู่ตรงนั้นแหละรอเลยพี่อะ
ไปทางนี้พี่สอง
Op four, last operator standing.
เหลือหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวหนึ่ง
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
มันอ้อมอ้อมมาอยู่ตรงนี้
เอออุ๊ย
Friendly,
บาย
เอ้ย
operator standing.
เจ็บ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 ถือว่าเจ็บมากโดนยิงขนาดนั้นนะแต่มันเจ็บพี่พี่มันเจ็บแล้ว
นั่นแหละ
มันยากนะพี่กันเล่นดูเอ้ย
เอ
ไอ้โดนหัวด้วยนะ
อนั่นแหละบอก
Success.
แต่เขาเพื่อนเราก็โลเพื่อนอ้าวไอ้เหี้ยไอ้พี่แกเขาเข้า
Five seconds left. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
มันยิงกล้องนี้ไปแล้ว
มีอยู่อะไรเยอะ
Three M P.
มันมาอีกที่นะ
ข้างบนเหรอ
วอลไซด์อะไรวะ ทางนี้สามอ่ะ อยู่ข้างนอกอีกสองอ่ะ
โห
เอ้ยเฮียไม่น่าโผล่ไปเลย
เป็นไหนข้างนอก ข้างบนเหรอ
ใช่ข้างนอกข้างนอกสามสามคนเลยไอ้ตรงเพื่อนอ่ะพี่ทดลอง
หรือ พี่ตรงผม
ด้านซ้ายด้านซ้าย ลอง
หน้าต่างหน้าต่าง
One Op four remaining.
แต่ที่เหลือไม่รู้มันอาจจะวิ่งไปหัว
Op four eliminated.
<laughs> อะไรวะเกโทษ <laughs> เกโทษอ่ะ เออมายิงเลย แม่งนอนอยู่ ดูชื่อไอ้เกแมนเกก็อตเกบอลเซอร์เกลูวิจิเฮียอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันกลุ่มเกย์พี่โน้ต
Protected.
เอ
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่นะ
จะเหลือมันก็แค่ซี่
<laughs> เฮ้ ยมันก็เกย์
Op four has located a bomb.
เอ้ย ยิงกูเลยเลยยิงกูเลยเลย
ตัวไหน
ไอ้เหี้ยเพื่อนยิงเกก๊อตไปละ โอ้ย
เท่กันจังวะไอ้
เอ้ยเอ้ยไอ้แบ็คเบียดแบ็คเบียด
ใช่ใช่
พี่ยิงจนโล่โล่กระจกแตกอะ
ใช่ชิบหายมากเลยพี่
ยิงเป็นเกย์
ความรู้สึกไงบ้างต้องสู้กับเกย์
อย่าให้แพ้เขานะพวกเขาอะ แพ้โดนซ้ำด่า
ใครแพ้เป็นเกย์เลย
เออ
โอเค thank you ไป
Op four, last operator standing.
เชี่ยปิงผิดไอ้เปล่าไอ้เหี้ยแม่งเดินแกรกแกรกแกรก
สวยวิน ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลองลองลองโดนเขายิงนะ ใครขยับเป็นเกย์ ไอ้เฮียนี่ไม่กลัวตายเลย
ไอ้ชิบเกย์
ไม่กลัวตายหรือไม่กลัวเป็นเกย์
อุ้ยพี่พี่ระเบิด
ไอ้เฮียพ่อมึงอะเอาเอาระเบิดมาจี้ตูดกู
อุ้ยโดนหัวกูเฉย
Down to fifteen seconds.
วาย บุกมาเต็มเลย
Friendly, last operator standing.
เย้ย
พี่รอไว้ขวาขวา
Five seconds left.
มันแพนอยู่มันไป
เอาอะไรวะ
สะในซ้ายนะ
Mission critical, bomb defuser activated. Op four, last operator
เดี๋ยว
ไอ้นี่
standing. Located.
เกือบหลอนแล้วเกือบหลอนแล้ว
อยู่แล้ว
เอาไปเลยพี่ป้อง วายเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
กระโดดทันทีรอบหนึ่งไอ้เหี้ย
โดดโดดไม่ไม่มันโดดข้ามโดดข้าม
You have located a bomb.
เอ้ ยไม่เข้าไม่ทัน
แน่ใจนะไม่มีใครอยู่ด้านล่าง
เออ
เชี่ยยิงตูดไม่ได้วะ เดี๋ยวตามมาหาไอ้เชี่ยเนี่ย ไปหลังกูเลยนี่หว่า สู้เปล่าไอ้สัตว์
ตาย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  เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ออกมาจากห้องน้ำ ออกมาจากห้องน้ำ
มีสองตัวพอดีเลย
โอเคได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
Operator standing.
ในนี้ในนี้
ปิงปิงปิงจะได้ยิงตูดมัน <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงอย่างดังเลย
อย่าเพิ่ง
ตายแบบพร้อมกัน
มึงรีบเหรอ
โอ้คือคงไม่ไปตรงนั้นหรอก
ไปแล้วเหี้ย ไม่อยู่พวกมึงหรอก
เหมือนจะมีตัวโลมอยู่ข้างล่างนะ อ๋อจริงๆเจอละ
ใคร
นี่ไงออกซี่เนี่ยเอ๊ะ
ไหนอะ
ออกซี่มันอยู่ตรงบันไดอะตรงบันไดทางนี้ อืม อ่า
ไหน
ออกซี่ออกซี่ไอออกซี่อะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่ใช่ออกซี่ชื่ออะไรวะ
เออยาวแม่มันดอก
โอลิสเออ โอเล็กอะ
อืมนักแต่ง
อ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งอ่านว่าโอเล็กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
One op four remaining.
โอเคเหี้ย
ตัวเดียว
คนหนึ่งอยู่ข้างล่างนะเอาบอมไปวางไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแม่ง
The defuser is no longer user has been secured.
เดี๋ยวโอเล็กอะ
โอ้ยเอ้ยข้างข้างข้าง
โอเล็ก
ว้าย
Friendly, last operator standing.
เดี๋ยวกล้องให้
Defuser is active, protected at all costs.
ไอ้นั่นอะ
ก็จะนักแต่ง
Op four neutralized. Mission successful.
พี่แกก็อยากหล่อ นี่นี่จะเขาไม่หันจริงเหรอ เสียงเดินโคตรดังเลย มันจะ